ค่าบ้าน10,000ดอก 7,000 ต้น 3,000 เมื่อไหร่จะหมดเนี่ย ครับสวัสดีครับ คลิปนี้มีสาระน่ารู้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อบ้านนะครับซื้อบ้านพักอาศัยนะครับทุกคน การส่งบ้านที่ถูกนะครับ ผมจะมีเทคนิคมาแนะนำนะครับ ก็คือให้เพื่อนๆส่งบ้าน แบบ อย่าส่งขั้นต่ำนะครับส่งตามที่ยอดเขากำหนดมาให้นะครับ ห้ามส่งต่ำกว่าจากนั้นนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นนะครับ ดอกจะทวีคูณเลยนะครับทุกคน เพราะปกติแล้วดอก ไม่ใช่ดอกเงินต้นที่เขาคำนวณมาให้เรานะครับ นั่นก็ส่งตามยอดนั้นแล้ว ยัง ทบต้นทบดอกนี่จากบ้าน2 ล้านยังกลายเป็น4 ล้านเลยนะครับทุกคน เพราะดอกมันเยอะ ผมมีเทคนิคก็คืออยากจะให้เพื่อนๆน่ะ โปะรายเดือน จากถ้าสมมติเราส่ง10,000อย่างเงี้ย เพิ่มสัก 3,000 30% นะครับ เพิ่มขึ้นไปสัก 3,000 ก็คือ ยอดเขาคำนวณมาให้เรา10,000อ่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆส่งสัก 13,000ถ้ามีโบนัสหรืออะไรก็ ทยอยโปะมั่งอะไรเงี้ยครับ เพราะจริงๆแล้วอ่ะ บ้านน่ะดอกเบี้ยมันถูกนะครับ ดอกเบี้ยแค่2หน่อยๆ3 บาทต่อปีถือว่าไม่แพงนะครับ ที่ตอนแรกเราดูว่าทำไมถึงว่ามันแพงก็ จำนวนมันเยอะครับทุกคนแล้วเราก็ไม่ได้ดาวเนาะ มันก็กลายเป็นแบบเฮ้ยทำไมถึง ค่าบ้าน10,000แต่ดอกตั้ง 7,000 ไปหักต้นแค่ 3,000 เพราะธนาคารน่ะ เขาจะเอาดอกเขาก่อนเลย ที่เหลือเป็นเงินต้น เขาจะคำนวณเป็นอย่างนั้นนะครับ ถ้าสมมติขนาดเราส่งบ้านตามที่เขากำหนดมานะ แบบถ้าสมมติ 10,000เนี่ย เราส่ง10,000อย่างน้อยๆบ้านก็27 ปี15 เอ้ย25 ปี 30 ปี คำนวณแล้วทั้งต้นทั้งดอกจากบ้าน2 ล้านกลายเป็น4 ล้านเลยนะครับทุกคน ขนาดเราส่งขั้นต่ำที่เขากำหนดนะ แต่ถ้าเราส่งต่ำไปกว่านั้นเพื่อนๆลองคิดดูว่า ดอกจะขนาดไหน อย่างที่ผมบอกแล้วครับ ก็คือเพิ่มไว้สัก 30% จากเงินที่เราส่ง และอีกเทคนิคหนึ่งนะครับทุกคน 3 ปีให้ทุกคนรีไฟแนนซ์สักที การรีไฟแนนซ์อันนี้เป็นเทคนิคการรีไฟแนนซ์ครับทุกคน การรีไฟแนนซ์ไม่ใช่ว่าเรารีเอาเงินมาใช้นะครับ การรีไฟแนนซ์คือการที่เราเปลี่ยนจากธนาคารหนึ่งมาอีกธนาคารหนึ่ง เพื่อที่จะให้ดอกเบี้ยมันลดลงนะครับทุกคน ก็คือปกติอะดอกเบี้ยบ้านอะมันจะถูก 3 ปีแรก แล้วพอปีที่ 4 ขึ้นไปเนี่ย ดอกเบี้ยมันจะลอยตัวเลยกลายเป็น 6 บาททันทีแล้วมันจะเด้งบึ๋งเลยครับ แต่กรณีอย่างเงี้ยอันนี้จากประสบการณ์ผมนะครับ ของผมก็หลงว่า 3 ปีรีไฟแนนซ์ได้ พอไปดูพอจะไปรีไฟแนนซ์ไปเปิดสัญญา โอ้โดนแล้วผมไม่ได้ 3 ปีครับ กลายเป็น 4 ปีรีไฟแนนซ์ได้ แล้วปีที่ 4 เสียดอกเบี้ย ลบ 1%จากดอกเบี้ยลอยตัว โอ้โห เลยผมเสียไป 5 บาทเต็มๆปีที่ 4แนะนำนะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์เลยนะครับ เพื่อนๆเพื่อนๆที่กำลังจะรีไฟแนนซ์ก็ดีที่จะเขียนสัญญาใหม่นะครับแล้วก็เพื่อนๆที่จะซื้อบ้านใหม่ก็ดี ให้เพื่อนๆอ่านสัญญาให้รอบคอบเลยนะครับสำคัญมากเลยนะครับ สัญญาที่จะระบุว่าดอกเบี้ย เราเสียเท่าไหร่ให้เพื่อนๆสังเกตเลยนะครับ ว่า ถามเลยว่า 3 ปีเฉลี่ยแล้วดอกเบี้ยเท่าไหร่ เพื่อนๆบอก ถามเขาแบบนี้เลยนะครับ เพราะ ในวันจริงๆ ถ้าจะไปเซ็นสัญญาเนี่ยอย่างเพื่อนๆที่ซื้อแล้วก็จะรู้นะครับ ว่ามันเซ็นสัญญาเยอะมากเลย เป็นปึกๆเลยนะครับ ทุกคนก็คือก่อนที่เราจะเซ็นสัญญาเราคุยกับเซลล์ให้ดีเลยว่า เซลล์ ดอกเบี้ยที่เราเสียเนี่ย3 ปีแรกเฉลี่ยแล้วเสียเท่าไหร่ ดอกเบี้ยร้อยละเท่าไหร่3 ปีแรก แล้วปีที่ 4 สามารถรีไฟแนนซ์ได้ไหม อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ อันนี้ฝากเตือนไว้แล้วนะครับทุกคน เพราะผมโดนมาแล้ว ก็หลงชะล่าใจว่า 3 ปีรีไฟแนนซ์ได้ที่แท้ รีไม่ได้ครับ ต้อง 4 ปี ปีที่ 4 เสียเยอะด้วยครับ อีกข้อนึงนะครับ ก่อนที่ทุกคนจะรีไฟแนนซ์น่ะ เราไป retention ก่อน หรือเราไปตกลง สัญญา กับธนาคารเก่าก่อน เหมือนไปไกล่เกลี่ยเรื่องสัญญาเนี่ยแหละครับว่า ไปคุยกับธนาคารเก่าก่อนที่จะไปเปลี่ยนธนาคาร เผื่อเขาจะปรับลดดอกเบี้ยให้เราได้ คุยกันก่อนว่า ผมขอดอกเบี้ยประมาณนี้ได้ไหม ลองไปคุยกันก่อนเผื่อเขาให้นะครับ ถ้าเราเครดิตดีนะครับทุกคน ถ้าเครดิตดีเราก็อาจจะได้นะครับ บอกว่า ขอลดหย่อนได้ไหม ถ้าเราเครดิตดีเขาก็อาจจะให้ ถ้าได้ เราก็ดีเลยครับ เราไม่ต้องไปรีไฟแนนซ์เพราะ ถ้าเขาเรียกอะไร retention น่ะหรือไป ปรับเปลี่ยนสัญญาน่ะไปเขียนสัญญาใหม่กับธนาคารเก่า มันจะไม่มีค่าธรรมเนียมอะไรทั้งสิ้นนะครับ จะไม่เสียอะไรเลยนะครับ รีไฟแนนซ์ข้อเสียก็คือ เราเปลี่ยนย้ายธนาคารมันจะมีค่า อะไรอ่ะเขาจะเรียกอะไรอ่ะ หลายๆอย่าง ค่านิติกรรม ค่า จดจำนองค่าอะไรใหม่ เหมือนเราไปกรมที่ดินใหม่ มันจะยุ่งยากรีไฟแนนซ์น่ะ มันก็จะมีค่าใช้จ่ายแล้วแต่ โปรโมชั่นของธนาคาร ส่วนผมก็เปลี่ยนธนาคารมา รีไฟแนนซ์ retention ไม่ได้เขาไม่ยอม เขาให้ดอกเบี้ยที่เราคำนวณแล้วมันไม่โอเคกับ เราคำนวณว่า 3 ปี รีเทนชั่น ดอกเบี้ยเท่านี้เราเสียเท่าไหร่กับ เราย้ายธนาคารรีไฟแนนซ์ แล้วเราเสียเท่าไหร่เลยผมคำนวณว่ารีไฟแนนซ์มันคุ้มกว่า เพราะรีไฟแนนซ์ผมเสีย ค่าจดจำนองอย่างเดียว แล้วก็ไม่ได้เสียอะไรเลย ส่วน รีเทนชั่นอะ ที่จะเขียนกับสัญญาเก่าอะนะของธนาคารเก่าอะคือ ดอกเบี้ยมันเขาไม่ให้ดอกเบี้ยเท่าเดิม เขาเพิ่มมาเลยผมก็ ไม่โอเค เพราะคำนวณแล้วมันไม่โอเค เลยรีไฟแนนซ์ คุ้มกว่าครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการส่งบ้าน สำหรับธนาคารเพื่อนๆไม่ต้องไปสนใจนะครับว่าธนาคารไหน ดีจะเป็นรัฐหรือเอกชนอะไรเพื่อนๆไม่ต้องสนใจ เพื่อนๆไปสนใจว่าธนาคารที่ดีที่สุดคือ ธนาคารที่ให้ดอกเบี้ยเราถูกที่สุด นั่นคือธนาคารที่ดีที่สุด เพื่อนๆจำผมไว้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นรัฐหรือเอกชนอะไรก็แล้วแต่ อย่างที่ผมบอกอะ่ะ เพื่อนๆลองไป ดูอีข้อจำกัดที่ผมบอกอะก่อนที่เราจะเซ็นสัญญาในหนังสือสัญญา ถามเลยหรืออ่านให้ละเอียดว่ามันมีข้อจำกัดอะไรไหมของผมอะก็คิดว่า โอ้3 ปี ดอกเบี้ยเท่านี้โอเค ปีที่ 4 มันแพงปีที่ 4 ถึงปีที่ 30 มันแพงก็ช่างมันเพราะเดี๋ยวเราก็จะย้ายธนาคาร แต่มันมีดอกจันตัวเล็ก ๆ นะครับ ทุกคน มันมีดอกจันมันเป็น สัญญามันเป็นหนังสือเหมือนหนังสือ พินัยกรรมอะมันเขียนแบบ กวมไปกวมมา มันไม่ได้พูดกันแบบชาวบ้านอะ อ่านไปวกไปวนมาเพื่อนๆเพื่อนๆระวังเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะซื้อบ้านใหม่หรือเพื่อนๆที่จะรีไฟแนนซ์ ครับก็สำหรับการ สาระน่ารู้ก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนก็ฝาก เพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับคลิปหน้านะครับจะ มีสาระน่ารู้อะไรนะครับ คอยติดตามรับชมกันนะครับ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ